สวัสดีครับทุกคนสำหรับวันนี้เนี่ยอยู่กับ Plants vs Brainrots นั่นเอง ซึ่งสิ่งที่ผมจะพูดเนี่ยสำหรับอัปเดตนี้เนี่ยเพื่อนๆได้มังกรมากันเยอะแล้วหรือยัง ส่วนตัวเนี่ยผมได้มาค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าได้ตัวที่เก่งจริงๆอ่ะแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นนะ ซึ่งตัวที่ผมได้และเก่งนี่มีตัวนี้เลยทุกคน มังกร rainbow ที่ gen เงินถึง 101,000 ต่อวิ ซึ่งบอกไปเลยว่าได้ยากมากๆนะ ซึ่งน้ำหนักของมันเนี่ยจะอยู่ที่ 58 กิโลนะ บอกเลยว่าทุกคนเนี่ยได้ตัวใหญ่แบบผมไหม แต่ส่วนตัวเนี่ยผมเนี่ยก็ได้มาแค่ตัวเดียวเหมือนกันนะ ตัวที่เหลือเนี่ยได้เงินแค่ประมาณ 20,000 นะ 60,000 20,000 ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นมังกรทองเต็มไปหมดเลย แต่ว่าผมเนี่ยเอาไปเก็บไว้กับ ID รองนั่นเองนะ ตอนนี้เนี่ยผมจะ gen เงินอยู่ที่ 1,700,000 ต่อวินาทีนะ และดูสวนของผม ตอนนี้เนี่ยสวนของผมเนี่ยมีนี่ ตอนนี้ผมมีเจ้าตัวมะเขือเทศยักษ์นะถึง 2 ต้นเลย
โอเค
แต่ว่าต้นนี้เนี่ยเป็นโกนะ damage อยู่ที่ 120,000 ส่วนตัวนี้เนี่ยจะเป็นธรรมดานะ damage อยู่ที่ 50,000 ถือว่าค่อนข้างเยอะนะ แล้วสวนผมก็จะเป็นประมาณนี้ ถามว่าโหดไหมก็ค่อนข้างโหดนะอันนี้ก็ค่อนข้างโหดเลยนะสำหรับสวนผมในตอนนี้เนี่ยถือว่าโหดมากๆเลย เท่านั้นยังไม่พอนะทุกคน ผมยังมีนี่อีกทุกคนมิสเตอร์แครอทเต็มคลังเลยนะ จริงๆมีเยอะกว่านี้อีกนะเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูนะทุกคนมิสเตอร์แครอทผมมีเนี่ยกี่อันอ่ะเนี่ย1 2 3 4 5 6นะทุกคนเนี่ย12นะ34 15นะผมมีแครอท15 ตัวอยู่ในกระเป๋านะถือว่าค่อนข้างเยอะเลย
โอเค
ถ้าเกิดว่าคนไหนสนใจเนี่ยสามารถทักมาทางเพจได้นะเพื่อนๆนะสำหรับมิสเตอร์แครอทถ้าเกิดว่าอยากได้นะผมบอกเลยว่าผมเนี่ยมีขายอยู่นั่นเองนะในเพจส่วนตัวของผมนั่นแหละผมมีขายมิสเตอร์แครอทตัวนี้อยู่เพราะว่าผมได้เยอะมากๆนะหรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะให้ผมเอาไปผสมเป็นตัวแบบนี้ให้ก็ได้นะเพราะว่าบอกเลยว่าสามารถ gen ตังได้อยู่ที่ 30,000 ต่อวิเลยนั่นเองนะแต่ว่าอันนี้ผมคูณ3ด้วยแหละแต่ว่า 30,000 ต่อวินะแค่นี้เนี่ยทุกคนก็จะสามารถรวยได้แล้วนั่นเองนะบอกเลย แล้ววันนี้เนี่ยคือวันศุกร์นะทุกคนผมขอบอกไว้ก่อนเลยว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยทางเกม Plants vs Brainrots เนี่ยจะมีอัปเดตนั่นเองนะซึ่งอัปเดตใหญ่หรือเล็กแค่ไหนไม่รู้แต่ว่ามีอัปเดตวันพรุ่งนี้นะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าลืมด้วยนะครับว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยทางเกมเนี่ยมีอัปเดตนะไม่งั้นเดี๋ยวทุกคนเนี่ยจะพลาดอีกนะซึ่งสำหรับอัปเดตที่ผ่านมาหรือว่าอัปเดตรอบนี้เนี่ยเห็นปะก็ได้พวกมังกรได้พวกอะไรนะแล้วก็มี rebirth ด้วยนั่นเองซึ่งรอบนี้ผมเดาว่าก็น่าจะมี rebirth เหมือนเดิมนะเพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมที่จะเอาตัวเก่งๆเนี่ยไปฝากไว้กับตัวไก่แล้วก็ rebirth นะเดี๋ยวระวังเสียของหมดนะแต่ไม่รู้ว่าทางเกมเนี่ยจะปิด trade อีกหรือเปล่านะเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยทางเกมเนี่ยปิด trade ไปนั่นเองนะซึ่งขอให้รอบนี้เกมไม่ปิด trade แล้วกันนะแล้วผมเนี่ยได้เห็ดมาหลายต้นอยู่นะทุกคนเนี่ยมีประมาณ6ต้นอยู่ในสวนนะแต่ว่าเห็ดผมเนี่ยไม่ค่อยเก่งนะแต่ damage อยู่ที่ประมาณ 12,000 ขึ้นถึง 15,000 นะไม่เกินนี้นะเห็ดของผมจะแค่นี้เลย นะสำหรับเพื่อนๆเนี่ยที่เล่นมาพร้อมๆกันเนี่ยผมอยากจะรู้นะว่าทุกคนเนี่ยมีสวนที่เก่งกว่าผมไหมเนี่ยตัวในสวนเนี่ยอันนี้คือผมหาเองทุกตัวนะผมไม่ได้แบบไปซื้อนะนี่ผมหาเองทุกตัวเลยแล้วก็เนี่ยตัวฟาร์มตังเนี่ยเพื่อนๆมีแบบว่าสุดโหดเหมือนผมหรือเปล่านะไหนผมอยากจะรู้จริงๆเลยว่าทุกคนเนี่ยมีตึงขนาดไหนกันเชียวนะยังไงเนี่ยฝากคอมเมนต์มาด้วยนะว่าแต่ละคนเนี่ยได้ว่าแต่ละคนเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะและมีตัว gen ตังเนี่ยเท่าไหร่ต่อวินะแล้วก็อย่าลืมนะทุกคนผมอยากจะรู้จริงๆเลยว่าทุกคนเนี่ยได้ gen ตังในทีมเนี่ยเท่าไหร่ต่อวิอย่างของผมเนี่ยได้ 1,700,000นะไหนเพื่อนๆช่วยกันคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยได้เท่าไหร่นั่นเองนะแล้วก็ผมเห็นช่วงหนึ่งอ่ะมีคนพูดถึงว่าเป็นสูตรได้ตัวยักษ์นะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่ผมได้ดูคลิปต่างๆเกี่ยวกับสูตรตัวยักษ์เนี่ยผมก็อยากจะพูดบ้างนะว่ามันไม่มีสูตรตัวยักษ์นะเกมนี้เนี่ยตัวยักษ์เนี่ยมันมาจากดวงล้วนๆนะเนี่ยผมเล่นมาตั้งนานปลูกไปตั้งหลายต้นเนี่ยผมได้ต้นยักษ์มาแค่นี้เนี่ย คือผมจะบอกว่าคือหลายๆคนเนี่ยเขาเชื่อนะว่ามันมีสูตรจริงๆนะซึ่งจริงๆแล้วเกมนี้เนี่ยไม่ได้มีสูตรอะไรเลยก็คือเราเนี่ยนั่งฟาร์มปกตินะไม่ได้มีสูตรอะไรเลยนะทุกคนถ้ามันมีสูตรเนี่ยผมบอกเลยว่าป่านี้เนี่ยก็ยักษ์กันเต็มสวนหมดแล้วนะมีแต่ตัว dupe นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุกคนระวังตัว dupe ดีๆนะถ้าคนไหนเนี่ยมีตัว dupe เนี่ยเกมจะแบนนะอย่าไปหาซื้อตัวละครมั่วๆนะครับเพราะว่าถ้าใครมีตัว dupe เนี่ยผมบอกเลยว่าโดนเกมแบนแน่นอน 100% และในช่วงเวลาที่ผม AFK เนี่ยผมได้ทางด้านของไข่มาค่อนข้างเยอะนะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Meme Egg เนี่ย Meme Lucky เนี่ยผมได้มา104 ฟองนะ Secret Lucky ได้มา11 ฟองแล้วก็ Godly Lucky ได้มา213 ฟองซึ่งมีเยอะกว่านี้อีกนะแต่ว่าอยู่ในรหัสรองนั่นเองนะเพราะว่าผม AFK 2 รหัสนั่นเองแต่ว่าตอนนี้นะ AFK รหัสหลักเป็นพิเศษก่อนก็อาจจะเยอะกว่าเฉยแค่นั้นเลยนี่ไงเมื่อกี้เพิ่งได้ตัว Secret มานะเจ้าเกลือนั่นเองโอ้เป็นร่างโกนะถ้าเป็นร่าง rainbow นี่น่าจะดีกว่านี้นั่นเองนะทุกคนแล้วก็บอกไว้เลยว่าอย่าลืมนะทุกคนเข้ามา AFK ตอน 1 ทุ่มวันพรุ่งนี้นะ ไม่งั้นเนี่ยอดนะบอกเลยว่ามีอัปเดตเอ้ยบอสมาไหนขอดูหน่อยเป็นบอสร่างโกนะบอกเลยว่า ไม่ค่อยดีนะต้องได้ร่าง rainbow เป็นต้นไปถึงจะดีนะทุกคน อันนี้คือได้ร่างโกมาไม่ค่อยดีเลยมันค่อนข้างแย่เลยนะนะนี่แล้วร่างโกมัน gen เงินแค่ประมาณ 7,000 กว่าเท่านั้นนะแต่ถ้าเกิดคนไหนอยากได้ยังไงเนี่ยก็สามารถทักมาทางเพจได้นะคือผมบอกไว้เลยว่าก็จะมีให้บริการเหมือนกันนะถ้าเกิดคนไหนสนใจเนี่ยแล้วก็สำหรับ Sneak Peek ในอัปเดตหน้าสิ่งเดียวที่ผมเห็นเนี่ยจะเป็นตัวนี้นะทุกคนนะคือผมก็ไม่รู้อะไรมากนะผมเห็นแค่ทางเกมเนี่ย spoil ภาพนี้มานะนี่อันนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นตัวในอัปเดตหน้านะซึ่งน่าจะเป็นพืชผสมหรือเปล่า ผมไม่มั่นใจนะทุกคนยังไงรอดูนะอันนี้อาจจะเป็นตัวสำหรับอัปเดตหน้านะอาจจะเป็นพืชที่แบบเอาไปผสมกับ brainrot หรือเปล่านะ อันนี้ก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันนะทุกคนยังไงรอดูยังไงรอดู แล้วก็ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้เนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับผมด้วยนั่นเองนะอย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆด้วยนะสำหรับ Plants vs Brainrots นั่นเองนะอย่าลืมมาเล่นกันเยอะๆด้วยนะสำหรับ Plants vs Brainrots นะทุกคนเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยจะพลาดของดีๆไปนั่นเองสำหรับคนไหนสนใจตัวเจนตังหรือว่า Brainrot ต่างๆเนี่ยสามารถทักมาในเพจของผมได้นั่นเองนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนกดไลค์กดแชร์ Subscribe กับผมด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนไปละ บาย